ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันดกหมดเลย ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาเก็บลองกองเลยนะแต่ว่าเออ ไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวแต่คือต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้แล้วคือว่า มันสุกทุกต้นแล้วอะตอนนี้กำลังจะเดินไป ไปเอากะละมังค่ะ จริงๆแล้วอะ เขาต้องเอาเข่งมาใส่ลองกองใช่ไหมแต่ว่าหงอะเตรียมไม่ทันเดี๋ยวจะเดินไปเอากะละมังนะคะแต่พี่ใหญ่อะเขาเอากระสอบมาใส่ หงว่ากระสอบไม่ได้นะกลัวว่าพวงที่พวงใหญ่ๆกลัวมันจะเละค่ะนะคะทุกคนทุกคนว่าไหมมันจะต้องเละเลยล่ะตอนนี้กำลังหาทางเดินทาง ไปแล้วสวยงาม นะ เอาตรงนี้ออกก่อน นะคะ
โอ้
อายาสวยงามเอายื่นเอาหน่อยแล้วมือข้างนู้นน่ะจับเอาเลย เออ นี่นี่นี่พี่ใหญ่มาใกล้ๆ
อย่าให้มีดโดน
โอ้นี่นี่นี่ คือมันแน่นมากอะนะต้องต้องเด็ดมันออกเพราะถ้าไม่เด็ดน่ะมันไม่มีช่องที่จะเอามีดหรือว่ากรรไกรเข้าไปนะ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะอ่ะพี่ใหญ่ อืมสามีของข้า เดี๋ยวต้องรีบ ไหนค่ะ ลูกใหญ่ๆโตๆพวงใหญ่ๆอาหารเลิศรสอร่อยค่ะ
เย้
เดี๋ยวเดินมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ปอ ไม่เก็บไม่ได้แล้ว ไม่เก็บไม่ได้แล้วนะ สุกหมดแล้ว ตายตายตายคุณชาญก็ยังไม่มา พี่ตาต้าก็ยังไม่เห็นปีนี้ถ้าเอาไว้รอกัลยาณมิตรมันก็จะเน่าสุกเน่า หล่นลงมาและตุ้มเป๊ะจะไม่ได้กินแล้วสิ ที่นี้เอายังไงดีต้องเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว ปีนี้คุณชาญไม่ได้กินพี่ตาตาก็ไม่ได้กิน ลองกองมัคคานุคาเอาไว้ปีหน้าก่อนนะคะ ว้า ตายตายพ่อเจ้าแม่เจ้าเอ๋ยดูไป เฮ้ยตายตายวันนี้วันพุธที่เท่าไหร่ เอ้ย ก็คือเก็บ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 ไว้อ่ะเก็บไว้รอกัลยาณมิตรอ่ะมาเก็บกันเหมือนปีก่อนนู้นมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วมันสุกมากมันเต็มแล้วก็มันก็ดกค่ะโอ้ย พี่ใหญ่กำลังปีนต้นลองกองนะคะเดี๋ยวจะเด็ดไปให้ อร่อยไหมพี่ใหญ่
โอ้สุดยอดเลย
หวาน สุดยอดเลยอืม
หวานเจี๊ยบเลย
นี่นะก็สุกเยอะแล้ว
เยอะมากแล้ว
โอ้ยอุ้ยตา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 ยนี่นะ ดูดิไม่มีเวลามา
เอาไม่ได้แล้ว มันถูกเยอะแล้ว
หลายโอ้โหหลายต้นด้วยนะ
เออต้องเอาลงหมดแหละ
เนี่ย โอ้โหเอ้ย
หน้าพุธหน้านี่เสียหมดอ่ะ
ไม่มีเวลาเข้าสวนเลย
อันนี้ยังเสียแล้วเนี่ย
นี่นะคะมีอีกหลายต้น